รัฐ ทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เช้านี้พบกับเชอรี่และใบตองวันนี้ผมยาว พันกันสุดฤทธิ์เอ
สวยเชีย เออวันนี้ต้องขอขออภัยคุณผู้ชมล่วงหน้าก่อนเพราะว่าดิฉันยังไม่หายหวัดดีนะคะอาจจะเสียง
อ ค่ะ คือจริงๆเป็นทั้งสองคน
อาจจะเสียงอู้อี้อู้อี้กันบ้างนะคะอาจจะมีกระแอมไอเล็กๆน้อยๆแต่ว่า
เออ
มาเริ่มที่ประเด็นข่าวแรกดิฉันไม่อยากให้ตกหล่นเลยแม้แต่นิดเดียวสำหรับเรื่องนี้คือมันดราม่าจริงๆแล้วก็มันค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ มันเป็นแบบเหมือนศึกสายเลือดเลยอะ
เพราะมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวของคุณกิฟต์ตราพดาแล้วก็น้องสาวคือก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบไปแล้วว่าเธอไม่ค่อยปลื้ม
ค่ะ อืม ใช่
แฟนน้องสาวก็คืออดีตเพื่อนของเธอคุณพอสรันและพักหลังๆมานี้นะคะคุณผู้ชมขาความหวานของคุณพอสกับน้องสาวเธอ
ค่ะ อืม
ทวีคูณมากยิ่งขึ้นเธอบอกว่าเธอเตือนแล้วนะแต่ว่าฝั่งคุณพอสเองเนี่ยบอกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรแบบที่มันน่ากังวลแล้วเพราะว่าคุณพอสบอกว่าไปเจอแม่ฝั่งผู้หญิงมาแล้วก็ก็ดูไม่มีอะไรนี่แต่ว่าทางคุณกิฟต์ยังยืนยันนะคะต้องบอกเลยว่าตอบแบบชนิดที่เรียกได้ว่าไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นค่ะ
อื ม ค่ะ อ๋อ
พ่อแม่เขาเจอแล้วไปเจอวันแม่ไงนัดไปกินข้าวเฉย
ฝากฝังเป็นลูกเขยไหมคะ
<laughs> กินข้าวกินข้าว
ครอบครัวล่าสุดที่เขาให้สัมภาษณ์คือแม่ ขอไป ขอไปนะแม่ไม่ได้ชวน คือก่อนเพราะว่าหนูคุยกับแม่ว่าแบบอ้าวไปทานข้าวกับสลันมาเหรอแม่บอกว่าเปล่าไม่ได้ชวนไปเขาขอไป
อ่ะพอสบอกเป็นไงไปกินข้าวกับแม่วันแม่แต่กิฟบอกว่าแม่ไม่ได้ชวนนะจ๊ะขอไปเองเอ
อืม ไม่ได้ชวน แรงอ่ะ
อเอาสิอ่ะกิฟตราพดานะคะให้สัมภาษณ์ซัดกับพอสลันแบบหนังคนละม้วนเลยอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นะคะที่คุณพอสบอกว่าเคยไปพบหน้าคุณแม่ของเธอช่วงวันแม่แต่โดยยืนยันนะคะว่าการเจอหน้าครั้งนั้นไม่ได้เป็นความต้องการของครอบครัวเธอเอาแต่ว่าเป็นเพราะว่าฝ่ายพอชเนี่ยเสนอตัวไปขอขอไปด้วยนะคุณแม่นะว่าอย่างนี้อ่ะแล้วแม่เป็นผู้ใหญ่จะให้ว่ายังไงล่ะเออก็มาด้วยกันซะเลยอ่ะนะคะแล้วก็ถึงทีที่พระเอกร่วมค่ายวิกหมอชิดจะพยายามซักเท่าไหร่เพื่อมาพบครอบครัวหรือว่าเปิดตัวน้องเกรซนะคะน้องสาวของเธอผ่านโซเชียลมีเดียมากกว่าที่ผ่านมาคือพอชเนี่ยพยายามเปิดตัวแล้วพยายาม
ค่ะ อืม ค่ะ เออ คือลงรูปคู่บ่อยมากช่วงหลัง
เออพยายามให้ดูบริสุทธิ์ใจว่าเนี่ยตั้งใจจะคบน้องเกรซจริงๆนะไม่ได้จะมาหลอกหรือไม่ได้จะทำอะไรที่ไม่ดี
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่ากิฟต์บอกเลยว่าไม่สนใจความรักระหว่างคนทั้งคู่เพราะเธอเคยพูดเอาไว้แบบชัดเจนแล้วนะว่าตัดขาดก็คือตัดขาดไม่นับญาติน้องสาวในไส้ของเธอไปตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่พูดคุยค่ะไม่นับญาติค่ะก็ไม่ได้ติดตามข่าวแล้วก็ไม่ได้ติดตาม ไอ จี ด้วยก็อาจจะทราบบ้างแต่เวลามีเพื่อนมาบอกนี่เป็นคนที่ตอนช่วงที่รักใครเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องญาติหรือว่าเพื่อนนี่รักมากนะพอถึงเวลาที่กิฟรู้สึกว่ากิฟทิ้งทิ้งก็คือทิ้งเลยจะมีสายเลือดเดียวกันหรือจะผูกพันกันมาสิบปีไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นนะ
เหมือนพี่ตัดน้องเขาเลย
ก็ สิ่งที่เขาทำก็ค่อนข้างรุนแรงกับสภาพเขาเรียกอะไรสภาพจิตใจความรู้สึกหนูเหมือนกันนะคะหนูเป็นคนให้โอกาสคนแต่หนูเคยให้แล้วครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเพียงพอกับการที่จะให้โอกาสใครก็ตาม
ต้องมาเกี่ยวดองเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆเราจะรับได้ไหม
ก็มันไม่ต้องเจอกันก็ได้นี่คะ
อืม
คือเอาจริงคือเดือดมากจริงๆแล้วคือเป็นปัญหาระหว่างพี่น้องที่คุณกิฟก็ยืนยันเลยว่าฉันตัดฉันไม่นับญาติ
เออ ตัดแล้ว รวมไปถึงคุณกิฟเขาเปลี่ยนนามสกุลด้วย
เออแรง
เออเขาเปลี่ยนนามสกุลแต่เขาบอกว่าจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าไม่นับญาติกันแล้วนะ
ค่ะ
อืมเปลี่ยนเฉยๆเพราะว่าเชื่อเรื่องดวงเท่านั้นเองรวมถึงชื่อเธอด้วยนะคะแต่ไม่นับญาติก็คือไม่นับญาติแล้วตัด
อืม อืม อืม
หุยแต่พี่น้องกันนะ
จริงๆไม่ไม่อยากให้เป็นถึงขนาดนี้เลยนะแต่ก็พอเข้าใจในเรื่องในราวที่ผ่านๆมาว่าเออ
โอ้ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีปัญหากับคุณพอชในเรื่องของกิ๊กก๊กกิ๊กกักเอาว่ากันไปคุณกิฟเป็นพี่สาวเตือนน้องด้วยความหวังดีแต่ท้ายที่สุดแล้วน้องไม่เชื่อและน้องก็กลับมาคบกันอีก
อืม เออเป็นห่วงน้อง แต่ดิฉันว่าจริงๆพี่น้องกันน่ะค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่านะอยากให้ทั้งสองคนกลับมาคุยกันด้วยดีเนาะไม่อยากเห็นแบบนี้อ่ะ
เออ อืม ค่ะหรือว่าคุณกิฟเองอ่ะอาจจะผ่านโมเมนต์พูดดีๆมาแล้วไงคุณ
เออก็ก็เป็นได้
อ่ะถ้าถ้าเธอดื้อก็ชีวิตเธอก็ชีวิตใครชีวิตมันก็แล้วกัน
ก็ก็เป็นได้เออ
แต่ไม่